หนูอยากรู้พี่จัดให้
ความฝันในวัยเด็กก็คืออยากโตขึ้นมาเป็นวิศวกรครับ
อยากเป็น เจ้าของร้านหนังสือค่ะ
ถ้าตอนเด็กก็เหมือนทุกคนก็อยากเป็นหมอครับ
อยากเป็นซูเปอร์แมนครับ
ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นหมอค่ะ เพราะว่าที่บ้านแบบว่าอยากให้เป็นหมออะไรอย่างนี้ก็เลยอยากเป็นแต่ว่าพอโตมาก็ไม่ได้เป็นแล้วมาเรียนวิศวะ
ความฝันในวัยเด็กอยากเอ่อเก็บเงินสักก้อนแล้วไป นิวซีแลนด์ครับ
เคยอยากเป็นหมอค่ะ
อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนครับ โตขึ้นมาจะได้ทำตามความฝันในวัยเด็กได้ครับ
ขอให้น้องๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ โตมาจะได้ไม่เครียดครับผม
ถ้าสำหรับน้องเล็กๆก็ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ แต่ถ้าคนที่กำลังเริ่มเข้ามหาลัยแล้วก็ขอให้สู้ๆนะ เพราะว่าพี่เชื่อว่าการเข้ามหาลัยก็คือความฝันของเด็กทุกๆคนเนาะ ก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็ทำให้ได้ค่ะ
ขอให้วันเด็กปีนี้มีแต่ความสุขแล้วก็รอยยิ้มค่ะ
วันเด็กปีนี้ก็ขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรียนเก่งๆนะครับ แล้วก็ได้เกรดสี่กันทุกคนครับ
ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็มีความสุขกับวัยเด็กให้มากๆครับ
อยากให้ทุกคนทำตามความฝันครับ มีจินตนาการไปให้ถึงความฝันครับ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง